สวัสดีค่ะพี่น้องมากินข้าวกับตำบักกอต้มหน่อไม้จ้า มามาจ้าทั้งไก่ทั้งไก่ทั้งต่างประเทศสปปลาวเมืองไทยเฮาจ้าพี่น้อง ข้าวกับตำบักกอต้มหน่อไม้จ้า ต้มหน่อไม้อย่างเดียว มาจ้ามาทักทาย พี่น้อง ทักทายเอิ้นพี่น้องกินน้ำจ้า มามาจ้ามา พี่น้องทั้งคนเก่าคนใหม่เนาะจ้าเนาะ กินฮอดสุผู้สุคนเด้อจ้า ตำกอ เผ็ดเผ็ด อย่างเดียวต้มหน่อไม้จ้า หน่อไม้ต้มแซ่บแซ่บพี่น้อง หน่อไม้เผ็ดเผ็ด แซ่บดี อาหารบ้านๆเฮา ตำมะกอต้มหน่อไม้ มาจ้ามา คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้แล้วจ้าเด้อพี่น้อง ทักทายเพราะคือหายขึ้นฮอดคิดถึงจ้า ไปแล้วจ้าสวัสดีจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าพี่น้อง